เจ้าตัวแผลเป็นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในกระบวนการอักเสบนานเกินไป อันนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแผลเป็นเลย
อย่ากดสิวอย่าบีบสิวต่รงบริเวณเนินอกหน้าอก
ใช เป็นความเชื่อที่ผิดมากๆ แล้วก็ประมาณ 99% ของคนไข้ที่มาผ่าตัดเนี่ยถามบ่อยมากว่ากินไข่ได้ไหม
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
จะไปดื่มไป drink ได้ไหมหลังจากที่เราผ่าตัด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C หรือวิตามิน E 3 ตัวเนี้ยช่วยทำให้แผลเนี่ยหายไว บุหรี่ไฟฟ้า หรือบุหรี่ธรรมดาก็ตาม อันนี้คือตัวการ
หน้า2หลัง4สัปดาห์ให้จำอันนี้ไว้เลยเนาะแล้วแผล
ใช่ ใช่
ใช่
เป็นคุณจะสวย
อย่างเมื่อก่อนโอ้ยาแผลเป็นเยอะมากเนอะ แต่ว่าอันที่ proof ว่าดีคือต้องมีส่วนผสมของซิลิโคนเจลขอเน้นย้ำ
กว่าจะตัดไฟได้เนี่ยเล็งแล้วเล็งอีกนะ
ใช่คิดแล้วคิดอีก
เพราะฉะนั้นจะมาเป็นตัดไฟเหมือนกัน
อ่า
ไม่ได้
ไม่ได้
ทุก step คือการคิดแล้ว
ใช่โห
คิดแล้วแล้วก็คิดอีก
หรูหรา
สวยรู้ลึก
รู้จริง
รู้ทันทุกศาสตร์ความงาม
ทุกศาสตร์ความงามกับ Skin Talk
Skin Talk
วันนี้เรามาพร้อมกับศัลยแพทย์ตกแต่งพลาสติกของเราทั้งสองคนเลยขอเสียงตบมือให้กับหมอนุ่นและก็หมอต้นเย้
เย้
ให้พี่นุ่นกับน้องต้นแนะนำตัวหน่อยหนึ่ง
โอเค ชื่อแพทย์หญิงวรังคณาตันอารีนะคะ ก็เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเนาะประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งละกัน
โอเค
ครับหมอต้นนะครับนายแพทย์นิติชุสกุลครับศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางครับ
มาเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าอยากให้พี่นุ่นอธิบายก่อนว่าเจ้าตัวแผลเป็นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็ต้องมาเข้าใจกันก่อนว่าการหายของแผลเนี่ยมันประกอบไปด้วย4ขั้นตอนเนอะอันแรกเลยเมื่อเราเกิดแผลเนี่ยเลือดมันต้องหยุดก่อนเนอะโดยการที่จะมีเกล็ดเลือดหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยมันมาหยุดเลือดเราก็จะเป็นกระบวนการที่1เนาะอันที่2เลยก็คือกระบวนการอักเสบหลังจากที่มีเกล็ดเลือดอะไรมาที่แผลแล้วเนี่ยมันก็จะไปเรียกเม็ดเลือดขาวมาเม็ดเลือดขาวมันก็จะมาเก็บกินซากอะไรเชื้อโรคต่างๆเนอะรวมถึงมันก็จะปล่อยสารไปเรียกการหายของแผลอันที่3 มา
ช่วงเนี้ยที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการปวดบวมแดงร้อนเกิดขึ้นถูกไหมพี่นุ่น่เนาะ
ถูกต้องใชๆก็จะเกิดในช่วง3วันแรกส่วนใหญ่ 3-7 วันแรกส่วนใหญ่
หมายความว่าหลังจากที่แบบเราเกิดแผลแล้วเลือดเราออกแล้วเลือดเราหยุดแล้วคราวนี้ก็จะมีปวดบวมแดงร้อนตามมา
ใช่ ใช่ใช่ก็ควรจะเกิดแค่ใน 3-7 วันแรก
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นเนี่ยพวกนี้มันก็จะไปเรียกสิ่งที่เรียกว่าไฟโบบลาสต์นะก็จะเป็นอันที่จะมาซ่อมแซมสร้างเซลล์ต่างๆทำให้แผลเนี่ยมันสมานตัว
มั่นใจว่าชาว Skin Talk ทุกคนเนี่ยต้องคุ้นกับเซลล์นี้หมดแล้วเนาะไฟโบบาสทำหน้าที่ในการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินเหมือนกับว่ามันมีการสร้างเพื่อให้มันปิดแผลนั่นเอง
รู้จัก ใช่ ใช่ถูกต้อง ใช่เหมือนเป็นร่างแหแล้วก็ปิดแผลไป
สวยๆขั้นตอนสุดท้าย
ใช่ หลังจาก 3อาทิตย์เนี่ยมันก็จะเข้าสู่กระบวนการ remodeling หรือว่ากระบวนการของแผลเป็นแหละก็จะเป็นกระบวนการที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ซึ่งกระบวนการนี้กินเวลาถึง 1-2 ปีเลยทีเดียว
อ๋อหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแผลเป็นเนี่ยมันสามารถที่จะมีโอกาสแบบขยายใหญ่ไปได้จนถึงแบบ 1-2 ปีเลย
อืม ใช่ จะขยายใหญ่หรือหายเป็นแผลเป็นคงตัวได้ใน 1-2 ปี
อืมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับวิธีการในการรักษาระยะเวลาในการรักษาเหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่ใช่รวมถึงการป้องกันด้วยว่าเราต้องป้องกันไปนานแค่ไหน
อืมเมื่อกี้ที่พี่นุ่นพูดมาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับลักษณะการหายของตัวแผลปกติแต่ว่าตัวแผลเป็นไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นนูนกับแผลเป็นคีลอยด์เนี่ยมันมีขั้นตอนไหนไหมที่มันผิดปกติไปจากคนอื่น
ใช่ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในกระบวนการอักเสบนานเกินไปอันนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแผลเป็นเลยเช่นมีการติดเชื้อแทรกเข้ามาภูมิคุ้มกันต่ำมีการฉายแสงหรืออะไรก็ตามที่มันมารบกวนในกระบวนการนี้ก็จะทำให้กระบวนการอักเสบเนี่ยมันนาน
อืม อื ม แสดงว่าถ้าเราปวดบวมแดงร้อนตลอดไม่หายสักที่ติดเชื้อซ้ำซ้อนตลอดเวลาพวกนี้
ใช เตรียมตัวเลยจ้าแผลเป็นแน่นอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวแบบ process ของการเกิดแผลเป็นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเยอะตามมา
ถูกต้องถูกต้อง
เนาะ แล้วคราวนี้น้องต้นเราพอจะรู้ไหมว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่แบบเฮ้ยเนี่ยถ้าเรามีปัจจัยพวกนี้เรามีโอกาสนะที่จะเป็นแบบแผลเป็นนูนหรือว่าคีลอยด์เนี่ยมากกว่าชาวบ้านเขา
ครับจริงๆแล้วเนี่ยอายุก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอายุเนี่ยในกลุ่มคนที่เป็นเด็กมากๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีแผลเป็นหรือคนที่อายุมากๆเนี่ยไม่ค่อยมีแผลเป็นจะมีมักจะมีในกลุ่มที่เป็นหนุ่มสาว
อ๋อแสดงว่า
อืม
ใช่
แบบเด็กเลยเวลาแบบเป็นแผลเป็นหกล้มแบบหัวทิ่มบันไดอะไรเงี้ย
อ่า เขาจะไม่ค่อยมีแผลเป็น
ไม่ค่อยมีแผลเป็นเนาะกับอีกอันนึง
ใช่หรือคนที่สูงอายุมากๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยมี
อ๋อส่วนใหญ่ก็จะว่าเกิดในวัยเราหนุ่มสาว
ใช่
feel นั้น
ไว้เรา
ใช่วัย active วัย active
นอกจากอายุแล้วมีอะไรบ้าง
ก็เรื่องของเชื้อชาติครับจริงๆเชื้อชาติเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับชนิดของผิว
อ่า อืม
ชนิดของผิวหนังเราก็สามารถที่จะแบ่งได้นะครับ กลุ่มที่เป็นเชื้อชาติที่เป็นอย่างฝรั่งเนี้ยเขาผ่าตัดเนี่ยมักจะไม่ค่อยทิ้งแผลเป็นไว้เลย
อืมแล้ว
อืม
เขา
ถ้าชาวเราล่ะชาวเอเชีย
ชาวเราเนี่ยต่อให้เราเย็บแผลดีแค่ไหนพิถีพิถันมากแค่ไหนก็มีความเสี่ยงในการเป็นแผลเป็นมากกว่าชาวเขา
อ๋อแสดงว่าจริงๆต้องบอกว่าคนเอเชียโดยเฉพาะ
ใช่
อืม
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเราเ
อืมอืม
ใช่
วลาจะทำอะไรเนี่ยต้องคิดดีๆเห็น
อืม
ใช่
บางทีแบบอุ๊ยฝรั่งทำแล้วแบบสวยจึ้งเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะเกิดแผลเป็นได้มากกว่าเขา
อืม ใช
ใช่ถูก่
แล้วนอกจากพวกอายุกับเชื้อชาติเนี่ยน้องต้นมันมีอย่างอื่นที่พอจะบอกเราได้อีกไหม
ก็คือเรื่องของตำแหน่งนะครับ บริเวณตำแหน่งที่มีความตึงของผิวหนังมากก็จะทำให้เกิด โอกาสมีแผลเป็นมาก
เช่
อย่างเช่นบริเวณหน้าอก
น
อืม
หน้าอกเนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีความตึงค่อนข้างมากเรามักจะเจอคนไข้ที่สมมุติว่าต้องผ่าตัดเปิดหัวใจ
อ่า อืม
กลุ่มนี้มักจะมีแผลเป็นตลอดครับ
อืม
พี่อะเจออีกอันหนึ่งนะเจอบ่อยมากเลยคือคนไข้ชอบบีบสิว
อ่า
ที่หน้าอก
อา ใช
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องมารักษาตัวลักษณะของตัวไม่ว่าจะเป็นคีลอยด์แผลเป็นนูนอะเจอ
่
อืม
เยอะมากๆเลยนะตรงเนี้ยมันเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นตำแหน่งที่ต่อมไขมันเยอะ
อืม อืม
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บก็บีบสิวอีก
ใช่
แล้วเสร็จปุ๊บการอักเสบพอมันวนซ้ำๆเหมือนที่พี่นุ่นบอกเนาะคราวนี้มันก็เป็นแผลเป็นเพราะมันตึง
อืม
ใช
ด้วย
่
ใช่
หรือบางคน
ตึงมาก
เพราะฉะนั้นคนที่บ้านอย่ากดสิวอย่าบีบสิวต่รงบริเวณเนินอกหน้าอกนะ
มันมีอีกอันนึงคือแบบ ใช สร้อย
จริงๆ
อีกอันหนึ่งสร้อย
อืมใช่บางคนแพ้
แพ้สร้อยพระสร้อยหรือสร้อยเงินแล้ว
สร้อย อืม
ถู
อืม
แล้วก็เป็นคีลอยด์
อ๋อ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
คนไทยแบบแพ้เกี่ยวกับพวกเนี้ยพวกนิกเกิลโลหะพวกเนี้ยเยอะเหมือนกัน
โลหะ อืม
อืม
ใช่
ก็อีกที่ก็คือหัวไหล่
อืม
หัวไหล่หรือบาง
ข้อต่ออืม
ใช่ข้อต่อต่างๆข้อศอกข้อหัวเข่าพวกนี้มันมีการขยับมีการตึงตลอดเวลาพวกนี้ก็ทำให้เกิดแผลเป็นได้ง่าย
แสดงว่ายิ่งแบบแรงตึงเยอะมันก็ไม่หายสักทีถูกไหมร่างกายเราก็พยายามจะสร้างเนื้อมาปิดอยู่ตลอดมันก็เลย
อืมใช่ครับ
อืม
ตึงตลอดเนาะ
อืม อืม
อืม
แล้วอย่างหูพวกเนี้ยจริงๆเวลาเราไปเจาะหูระเบิดหูอะไรพวกเนี้ยมันตึงเหรอ
ใช่ ครับ จริงๆหูเนี่ยมันเป็น process ของการอักเสบมากกว่า
อ
เราพบืว่าจริงๆมันมีการศึกษาที่พบว่าเมื่อเราเจาะหูเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีการอักเสบของกระดูกอ่อนที่อยู่ข้างในด้วยหรือการเจาะไม่สะอาดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันกระตุ้นให้เกิดคีลอยด์ในอนาคตได้อ่า
ม เพราะฉะนั้นน้องๆที่บ้านเนาะถ้าจะเจาะหูเนี่ยขอร้องเลยเนาะว่าอย่าเจาะเองที่บ้านเนาะให้ไปเจาะกับเรียกว่าร้านที่ดูมีความน่าเชื่อถือ
ที่ดูสะอาด
อืม
ทำความสะอาดดีๆแล้วเจาะตรงนี้เมื่อกี้ที่น้องต้นบอกมาเนาะถ้าเราเจาะเข้าไปในพวกกระดูกอ่อนมากๆเนี่ยมีโอกาสที่มันจะเกิดตัวคีลอยด์เนี่ยได้ค่อน
อืม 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 ใช่
อืมอืม
ข้างเยอะเพราะฉะนั้นเท่ยังไงเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่เก๋เนาะถ้าเรา
ใช่ อืม
อืม
ต้องมารักษาตัวคีลอยด์อีกมันอาจจะไม่ได้คุ้มเพราะฉะนั้นก็เอาแต่พองาม
อืม อืม
ใช่
แล้วก็มาถึง part แรกครับนั่นคือ part ระหว่างความจริง versus ความเชื่อ
อืม
คำถามแรกเราจะมาเลยเนาะความเชื่อแรกหลังผ่าตัดควรงดกินไข่เพราะเป็นของแสลงจริงหรือไม่
อืม ไม่จริง เพราะไข่เนี่ยประกอบไปด้วยโปรตีนและไขมันดีเนอะซึ่งสองอย่างนี้ทำให้แผลหายดีด้วยซ้ำเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆแล้วก็ประมาณ 99% ของคนไข้ที่มาผ่าตัดเนี่ยถามบ่อยมากว่ากินไข่ได้ไหมเพราะฉะนั้นจะตอบเลยว่ากินได้
เยี่ยม
อืม
คำถามที่สองความเชื่อนี้กล่าวว่าอาหารหมักดองและอาหารเค็มจัดพวกนี้กินได้หรือไม่
ไม่ควรกินเพราะว่าจะทำให้ แผลเนี่ยบวมแล้วก็ทำให้การหายของแผลเนี่ยมันช้าลงก็มีโอกาสทำให้เกิดแผลเป็นได้มากขึ้นครับ
เช่นอาหารพวกผักดองไข่
อืม
อืม
เค็มกิมจิพวกน้ำพริกกะปิอะไรพวกนี้อาหารมัน
อืมใช่
อืม
ใช่
ก็จะเค็มจัดเนาะ
ลดเลย
คำถามที่3ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องอาหารสุกๆดิบๆกินได้หรือไม่
ไม่ควร
อืม
เนาะเนื่องจากอาหารสุกๆดิบๆเนี่ยมันมีโอกาสที่อาหารจะปนเปื้อนแบคทีเรียซึ่งถ้าเกิดว่าแบคทีเรียเนี่ยมันติดเชื้อเข้าไปในกระแสเลือดหรืออะไรก็ตามมันมีโอกาสมาที่กับตรงที่ที่มันยังอักเสบอยู่ก็คือแผลของเรา
อืม
และถ้าแผลเราติดเชื้อปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มวนแหละอยู่ในกระบวนการอักเสบและในที่สุดจะเกิดแผลเป็นได้เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงอืม
อืม เท่ากับว่าก้อยดิบซาชิมิปลาดิบอะไรพวกนี้
ใช่ หอยนางรมงดจ้ะ
เว้นไปก่อนเนาะ
อืม
คำถามที่ 4ความเชื่อเกี่ยวกับแอลกอฮอล์
ครับผม แอลกอฮอล์
จะไปดื่มไป drink ได้ไหมหลังจากที่เราผ่าตัด
ไม่ได้ครับจริงๆแอลกอฮอล์เนี่ยให้งดเลยตั้งแต่ก่อนผ่าตัดครับ2 อาทิตย์เลยแล้วก็หลังจากผ่าตัดไปเลยงดไปเลยเพราะว่าพวกนี้ทำให้การหายของแผลนี่แย่ลงครับมันทำให้
อืม
process ต่างๆของการหายของแผลเนี่ยมันไม่เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์จิบได้ไหม คุณหมอศัลยแพทย์ของเราเนี่ยไม่ให้เราจิบไม่ให้เราดื่มเรา drink เลยเราไปที่ข้อที่5ของเราห้ามกินอาหารทะเลเพราะว่ามีความเชื่อว่าแผลจะหายช้าแล้วก็เกิดเป็นแผลเป็นนูน
ไม่จริงเหมือนกันเนาะถ้าอาหารทะเลปรุงสุกโดยเฉพาะพวกกลุ่มของปลาทะเลหรืออะไรเงี้ยโปรตีนค่อนข้างดีมากๆแล้วก็สูงด้วยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทานอาหารที่เป็นอาหารปรุงสุกสะอาดอาหารทะเลสามารถทานได้อีกอันนึงเลยเนี่ยที่เดี๋ยวนี้ฮิตกันมากบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ธรรมดาก็ตามอันนี้คือตัวการยิ่งกว่าแอลกอฮอล์อีกที่ทำให้แผลไม่หาย
อืม อืม
เนาะเพราะฉะนั้นของงดเลยเนาะบุหรี่เนี่ยของงดแบบยาวๆเนาะส่วนใหญ่จะแนะนำเลยว่าโหมอไซค์ดัง <laughs> ส่วนใหญ่จะแนะนำเลยว่าให้งดก่อนผ่าตัด2สัปดาห์แล้วหลังผ่าตัดไปเลยสักเดือนหนึ่ง
แสดงว่าก็ต้องแบบงดปุนงดสูบอะไรไปเลยเนาะ
ใช่ของงดเลยอันนี้ซีเรียสมาก
หน้า 2หลัง4สัปดาห์ให้จำอันนี้ไว้เลยเนาะแล้วแผล
ใช่ ใช่
ใช่
เป็นคุณจะสวย
ใช่
คราวนี้อุ้ยฟังมาตั้งเยอะเลยอ่ะพี่นุ่นมันก็จะมีอาหารที่แบบเฮ้ยหลายอย่างที่เราแบบกินไม่ได้คราวนี้อยากให้พี่นุ่นแนะนำหน่อยว่าแล้วมันมีอาหารอะไรไหมที่เราควรจะกินหลังจากที่เราผ่าตัดไปเสร็จ
อืม อืม ก็จะเป็นกลุ่มของสารอาหารต่างๆเนาะที่เราควรทานเนาะเช่นโปรตีนที่ดีไขมันที่ดี2อย่างเนี้ยก็คือจะช่วยให้แผลหายได้ดีเลยเนาะ ไข่ตัวอย่างปลาเนาะไก่เนื้อสัตว์ขาวเนี่ยค่อนข้างดีอยู่แหละนะคะแล้วก็อันที่2ก็จะเป็นกลุ่มของวิตามินเนาะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน
อืม อืม
A วิตามิน C หรือวิตามิน E 3ตัวเนี้ยช่วยทำให้แผลเนี่ยหายไว แต่ต้อง question นิดนึงตรงวิตามิน E เนาะเพราะว่าวิตามิน E เนี่ยทำให้เลือดออกง่ายด้วยถ้ายังมีแผลที่เพิ่งผ่าตัดใหม่ๆขอให้เว้นไปก่อน
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของเกลือแร่แล้วก็แร่ธาตุเนาะซิงค์ เหล็กแล้วก็โฟลิก3ตัวนี้ช่วยทำให้แผลหายเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นในบางคนเนี่ยเอ๊ะทำไมคนไข้ซีดอย่างเงี้ยทำไมแผลหายยากจังเนาะเพราะว่าเขาอาจจะขาดเหล็กหรือขาดโฟลิก
อื
เนาะพวกนี้ก็จะสามารถกินเป็น
ม
supplement ก็ได้หมายถึงกินเสริมเข้าไปก็ได้
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันอยู่ในอาหารอยู่แล้วถ้าเราทานอาหารที่ดียังไงเราได้สารอาหารครบถ้วนแน่นอน
ต่อมาก็จะเป็น part ที่2ละคราวนี้ หลายคนเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับการกินไปเรียบร้อยแล้วแต่คราวนี้อยากรู้ไปอีกว่าการที่เราจะป้องกันพวกตัวแผลเป็นเนี่ยนอกจากวิธีการกินที่มาช่วยส่งเสริมแล้วเนี่ยมีวิธีอื่นอีกหรือเปล่า
เยอะ
เยอะมากเลย
อืม
เยอะมากปัจจุบัน
ให้พี่นุ่นลองไล่หน่อยหนึ่งว่ามีอะไรบ้างที่เราใช้กันอยู่ณปัจจุบันในการที่หลังจากผ่าไปเสร็จปุ๊บเราจะป้องกันแผลเป็นได้ยังไง
อืม อืม อืมก็ อันแรกเลยเนาะที่เราแนะนำให้คนไข้ใช้เลยก็คือซิลิโคน
ซิลิโคนนี่เหรอ
ซิลิโคนที่ใส่ในนมไม่ใช่
ไม่ใช่
ซิลิโคนทาหรือว่าเป็นซิลิโคนแผ่นแปะ
อืม
อืม
คือเดี๋ยวนี้ก็เมื่อก่อนเลยสมัยก่อนนู้นนะก็จะมีแต่รูปแบบที่เป็นแผ่นแปะที่มันหนาๆแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะพัฒนาจนเหมือนแค่พลาสเตอร์ยาเองความหนา
อืม อืม
แล้วก็ใช้ค่อนข้างง่ายเนอะอีกอันนึงสมมติว่าถ้าที่หน้าเราก็ไม่อยากจะมาแปะซิลิโคนเนาะเราก็จะใช้วิธีการทาซิลิโคนเจล
อืม อืม
อย่างเมื่อก่อนโอ้ยาแผลเป็นเยอะมากเนาะแต่ว่าอันที่ proof ว่าดีคือต้องมีส่วนผสมของซิลิโคนเจลขอเน้นย้
อ่
อืม
ำบางทีเราชอบไปซื้อยานู้นยานี้แต่ไม่มีซิลิโคนเจลอันนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรรองรับ
า
อืม
อ๋อก็แค่ได้แต่ความชุ่มชื้นอย่างเดียว
อาจจะได้ความชุ่มชื้นแต่มันไม่ได้สิ่งที่เราเรียกว่า occlusion
อ่า
อืม
คือแผลเป็นเนี้ยมันจะดีก็ต่อเมื่อมันมีความชื้นที่มันเหมาะสมซิลิโคนเจลหรือซิลิโคนแผ่นเนี่ยมันคือไปแปะเพื่อทำให้ความชื้นอ่ะมันอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ทำให้แผลเป็นเนี่ยมันเขาเรียกว่า remodeling phase หรือแผลเป็นมันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ mature scar หรือแผลเป็นคงตัวได้เร็ว
อ่า ก็จะไม่ได้อยู่ในเฟสที่ยังแบบเติบโตได้เรื่อยๆเนาะอืม
ใช่ใช่ ใช่ก็จะแนะนำประมาณ12ชั่วโมงต่อวันถ้าจะแปะแผ่น อย่างน้อยนะแล้วก็แต่ว่าถ้าทาแนะนำให้ทาทุกครั้งหลังอาบน้ำเลย
อืม อ๋ออาบน้ำเสร็จก็คือหยิบตัวซิลิโคนเจลพวกเนี้ยมาทาได้ตลอดเลย
ใช่ ใช่ เวลาทาไม่ให้ทาไปทามาด้วยนะมันมีวิธีทาอยู่
ทายังไงไหนเล่าให้ท่านผู้ชม
เพราะมันต้องเป็นแผ่น
อืม
เพราะฉะนั้นเขาให้แนะนำให้ทาปาดปุ๊บแล้วพอ
อ่ะ
บางๆนะไม่ใช่พอกด้วย
เอาจริงๆมันคล้ายๆกับตัวกันแดดเหมือนกันนะกันแดดเราก็ไม่ได้แบบให้ทาไปทามาส่วนใหญ่เราก็จะให้ปาด
<chuckles> ตอนนี้ก็คือทาวนอยู่นะทุกเช้า <chuckles>
<laughs> ไม่ได้พี่นุ้ยก็ต้องปาดเพราะให้มันมีความหนาหน่อยนึงก็คงเป็นหลักการเดียวกันกับของตัว
ใช่ใช่
อืม
ซิลิโคนเจลให้มันมีความหนาแล้วตัวที่มันเป็นตัวพวก pressure garment น่ะตัวที่มันเป็นการรัดพวกแผลพวกเนี้ยช่วยไหม
อืม อืมช่วยครับ ก็มี evidence ว่าเป็นหนึ่งใน สิ่งที่ทำให้แผลเป็นเนี่ยไม่หนาขึ้นมา
อืม
ก็ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมี guideline แนะนำอย่างแรกก็คือเรื่องของซิลิโคนเจล อย่างที่สองก็คือการนวดอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ pressure garment
อืม
อย่างคนไข้ ที่เราเจอบ่อยก็คือเนื่องจากว่าการใช้ pressure garment เนี่ยเหมาะกับแผลที่เป็นบริเวณกว้างดังนั้นก็จะแนะนำให้ใช้ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นพวกกลุ่มน้ำร้อนลวกไฟไหม้พวกนี้นอกจากใช้เรื่องของซิลิโคนเจลแล้วเนี่ยเราแนะนำให้คนไข้เนี่ยใส่
อืม
pressure garment ตลอด
อืม
pressure garment เนี่ยก็จะมีค่าที่เหมาะสมแต่ต้อง customize
อืมใช่เลย
อืม
ในกรณีที่ว่าเรามีแผลน้ำร้อนลวกที่มีการหนาตัวขึ้นมาแผลเป็นนูนเนี่ย การใส่พวกนี้ก็จะทำให้ลดอาการคันนะครับแล้วทำให้แผลเป็นที่มันนูนเนี่ยมัน ยุบลงได้ในช่วงที่แผลเป็นเนี่ยยังไม่แมชชัวร์
อืม
ทำไมบางคนเย็บแผลแล้วแผลเป็นน้อยบางคนเย็บแผลแล้วแผลเป็นเยอะ
อ่า
มันก็จะมีหลักการอยู่5ข้อเลย
อ่ะไหนลองเล่าแบบเอาเหมือนคนไม่ค่อยรู้อะไรลองเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่รู้เรื่องได้อันแรกเลยคือเราต้องพยายามลดแรงตึงตรงแผลด้านบนก่อน
อืม
หนึ่งไม่ให้แผลมันตึง
ใช่ก็คือว่าปกติเนี่ยสมมติแผลเราลึกแล้วก็กว้างเนาะเราก็จะพยายามเย็บไหมละลายชั้นในก่อน
อืม
อืม
เพื่อให้แรงตึงที่ผิวด้านบนสุดเนี่ยมันน้อยที่สุด
อืม
แล้วเราถึงจะค่อยเย็บไหมชั้นนอกอีกทีหนึ่งอันนี้เราเรียกว่าเป็น
อืม
ลด tension
อืม
ให้ได้มากที่สุด อันที่2ก็คือ skin approximation ก็คือทำไงก็ได้ให้ผิวตรงผิวด้านบนสุดเนี่ยมันชิดกันมากที่สุด
อื
ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมบางครั้งเราต้องเย็บไหมไม่ละลายคนไข้ชอบมาเอ๊ะทำไมหมอไม่เย็บไหมละลายให้หมดเลยล่ะเพราะบางทีเราไม่สามารถเย็บให้ตรงผิวบนสุดๆอ่ะมันชนกันได้โดยไหมละลายเนี่ยคืออันที่2อันที่3ก็คือเราพยายามลงแผลให้มันตามแนวรอยย่นของผิวหนังเราเรียกว่า
ม อืม อืม
Langer line เนาะ
อืม
ทางหมอพลาสติกเขาก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าฉันควรจะลงแผลในแนวไหน
สมมุติว่าที่หน้าสมมติว่าจะผ่าไฝอยู่อันหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะลงมั่วแบบ
อืม
ใช่ไม่ได
ไม่ได้ใช่ไหมมันจะต้อง
้เลย
อืม
มีสิ่งที่หมอพลาสติกเขาแบบ
ใช่
คิดแล้วคิดอีก
เหมือน imagine ในหัวแล้วว่าฉันจะต้องลงตรงเส้นตรงนี้
ใช่ ใช่ง่ายๆเลยก็คือตั้งฉากกับกล้ามเนื้อด้านล่าง
อืม อืม
เช่นอย่างรอบดวงตาใช่ป่ะมันเป็นกล้ามเนื้อวงกลมเวลาเรายิ้มมันถึงเป็นตีนกาเป็น
อืม
อืม
แฉกๆเราก็ลงตามไอ้แฉกๆตีนกาเนี่ยแหละ
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวแรงที่มันตึงน้อยที่สุด
เพราะฉะนั้นหมายความว่าหมอศัลยกรรมพลาสติกเนี่ยเขาจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวกล้ามเนื้ออย่างบนใบหน้าเรามีประมาณเกือบ60มัดเนี่ยก็ต้องรู้ว่าอีมัดไหนมันอยู่ตรงไหนจะได้ไปตั้งฉากกับมันถูก
ใช่ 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 อะไรประมาณนั้น
ใช่
อืม
ใช่
กว่าจะตัดไฟได้เนี่ยเล็งแล้วเล็งอีกนะ
ใช่คิดแล้วคิดอีก
เพราะฉะนั้นจะมาเป็นตัดไฟเหมือนกัน
อา
ไม่ได้ <chuckles> อีกอัน
ไม่ได้
เล็งนานเหมือนกัน
นึงก็ <chuckles> ใช่เราเรียนกันนานนะ
จริงๆนะคือ
อืม
คือเวลาพลาสติกเวลาแบบตัดไฝตัดอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอ่ะเล็งแล้วเล็งอีกแล้วก็เอาเขาจะมีอะไรนะตัวม่วงๆอ่ะ
อืม
อ่ะสี
สี
มีสีนั่นก็จะปาค่อยๆวาดก่อน
ค่อยๆวาดก่อน
อืม
เล็งไม่เอา
ไม่
ลบ
วาดใหม่
เอาลบอืม
ลบวาดใหม่แต่ไฝเล็กนิดเดียว
ใช่ ใช่เป็นอย่างนั้นแหละ
อืม อืม
หมอพลาสติกจะเป็นอย่างนี้
จริงๆ ใช่มันเลยใช้เวลานิดนึงเวลาตัดไฟกับหมอพลาสติก
อืม อืม ใช่
เพราะว่าดีไซน์นาน
อืม
ใช่
เอออ่ะข้ออะไรต่อนะพี่
อ่ะ แล้วข้อ4ก็คือ atraumatic technique คือเราก็จะพยายามทำอะไรก็ได้ที่จะหยิบจับเนื้อเยื่อตรงบริเวณนั้นให้น้อยที่สุด
ข้อสี่ อืมเช่นอย่างนี้ป้าเวลาที่เราใช้ไอ้ตัวคีบอะ
อืม
ใช่
อืม
เราก็จะไม่คีบแบบโอ้โหเอาตัวจิก
ใช่เราก็จะไม่คีบ
อา
ช้ำ
ผิวเราก็จะพยายามคีบด้านใน
ทำเหมือนเวลาเราคีบเต้าหู้อย่างนี้ป่ะ มันจะต้องแบบเบาๆละมุนละม่อม feel นั้น
อาประมาณนั้นก็เป็นไปได้
บางที เราคีบเนี่ย เราไม่ได้ กดมันเข้าไปด้วย
อืม
เราเกี่ยวมันเฉย
ใช
ใช้คำว่าจิ๊บมานิดนึง
่
ๆอืมใช่แล้วก็ไม่ให้มันหนีบ
ใช่เราใช้คล้ายๆตะขอหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ให้มันหนีบแล้วถ้าจะหนีบก็จะไปหนีบข้างในจะไม่ให้โดนผิวหนังอะไรเงี้ยอืม
นิดๆหน่อยๆอืม ใช่
โอ้ยละมุนละม่อมเวอร์อ่ะข้อสุดท้าย
ละมุนละมุน อีกอันหนึ่งก็คือ Skin Eversion แต่อันเนี้ยจะเริ่มเป็นเทคนิคการเย็บแหละก็คือ
อืม
อืม
ปกติถ้าผิวมันชิดแล้วมันม้วนเข้าอย่างเงี้ย
ปกติสมมตินะเป็นผิวอย่างนี้นะเวลาเย็บแล้วม้วนอย่างเงี้ย
ใช่ อย่างเงี้ยไม่ดี
ไม่เลิศ
อืม
ใช่ไม่เลิศ
อย่างนี้เลิศไหม
อย่างนี้ก็โอเคหรือว่า เผยอนิดนิด
จริงๆต้องนิดหนึ่ง
เลิศคืออย่างนี้
นิดนึง
นิด
เลิศ
นิดนึงนะ
หนึ่ง
คืออย่างนี้
แต่ก็ต้องนิดเดียวนะ
อ่า
เหยอะนิด
ไม่ใช่
ใช่
นึง
เผยออย่างงี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ต้องกลับว่าจริงๆต้องเหยอะนิด
ใช่
อืม
นึง
ใช่
อืม
เนาะ
แล้วเนี่ยนะ
ใช่
เย็บยากมาก
ก็เย็บ
ใช่
อันเนี้ย
ให้เหยอะนิดนึง
ใช่
อืม
เรียน5 ปีเนี่ยเพื่อให้มันเย็บยังเหยอะเนี่ย
เย็บให้เหยอะ
จริง
5 ปี
ใช่
อืมอืม
โดยเฉพาะส่องกล้องยกคิ้วเนี่ยเราไม่อยากให้ผมมันร่วงเลยก็จะแบบเผยอหรือยังเผยอหรือยัง
อืม
อ๋
เช็คแล้วเช็คอีก
ใช่ใช่
อเ
ก็จะเป็น
ใช่
พราะว่าเวลาที่เราฝังตัวแบบวัสดุเทียมไว้ด้านบนอย่างเงี้ยเนาะบางทีคือถ้าแผลไม่สวยปุ๊บผมร่วงเป็นหย่อมได้เลยเนาะ
อีกอันหนึ่ง ใช่ ใช่ถูกต้องเราก็จะป้องกันตรงนั้นด้วยอืม
อืมอืม ทุก step คือการคิดแล้ว
ใช่โห
คิดแล้วแล้วก็คิดอีก
หรูหรา
อืม
สวย
เมื่อก่อนนะเย็บไม่นี่นะ จานตีมือเลยนะ
อืมจริง
หล่อดีนะเขาไม่เอาแบบว่าตัวมีดกับ forceps มาตีหัว
ตัดใหม่เย็บใหม่
หรอ
อืม
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดแบบยาวขนาดนี้คือตัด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 แล้วก็เย็บใหม่เลย
ใช่
ใช่ไม่ยอม
เย็บแบบว่าจนฝันเก็บไปเย็บเลย feel นั้นเนาะ
อืม
ใช่
ต้องให้มันอยู่ใน spinal cord เลยให้มันอยู่ใน
จิตใต้สำนึก
กมล
เออ
อืม
สันดานเราใช้คำนี้
ใช่ใช่
<chuckles>
<laughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณเนาะทั้งพี่นุ่นเนาะแล้วก็น้องต้นมากๆเลยที่แบบให้เกียรติชาว
อืม
Skin Talk ของเราเนาะมาแบบคุยกันเรื่องเกี่ยวกับของศัลยแพทย์กันต้องบอกว่าจริงๆความรู้หลายๆอย่างน้องก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะพี่นุ่นเพราะว่าจริงๆคือหลายอย่างแบบคนทั่วๆไปแม้กระทั่งหมอของเรากันเองเนี่ยก็ยังไม่รู้ด้วยเฮ้ยมันมีเทคนิคอย่างนี้นะในการที่จะป้องกันแล้วก็รักษาตัวแผลเป็นเนาะ
อาใช่ ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วอะแผลเป็นเนี่ยป้องกันดีกว่ารักษามากๆ
อันนี้คือ key เลย
อืม
ใช่คือ
เนาะ
อืม
คีย์ก็เลยเป็นความรู้ที่เราอยากจะมอบให้ทุกคนในวันนี้อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยป้องกันดีกว่าการรักษาแผลเป็นแน่นอนไหนฝากช่องหน่อยน้องต้นได้ข่าวว่ามีช่องเป็นของตัวเอง
อืม ใช่ อะท่องมาแล้ว
ช่องเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
<laughs>
<laughs> ชื่อช่องว่า
Issavee
Issavee ไลโป
Liposuction and Surgery
ยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับศัลยแพทย์ของเราทั้งสองคนนี้ด้วยครับจนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ